สวัสดีครับพบกับผม หนึ่งสองเก้าสาม SLAYER
Quero mais, vai, bola vai, a novinha vai descendo,
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการสอนเทคนิคไพ่แบบง่ายๆ
descendo.
ก็คือเทคนิคการ spread ไพ่แบบนี้นะฮะ นี่แบบนี้เลยครับ ที่นักมายากลใช้บ่อยที่สุดนะ ในการ
Now what?
ไอ้นี่นะ ก็มีอยู่สองเฟสนะ ก็คือเฟสก็คือ spread ไพ่แล้วก็พลิกไพ่ spread ไพ่เนี่ยผมว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับนะ การ spread ไพ่แบบนี้นะกรีดไพ่แบบเซียนพนันนะปึ๊บ spread ไพ่นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะสำหรับ
You met her before.
เทคนิคไพ่
Miss Kinnaird,
แบบง่าย
X O I to meet you. Your work is the gold standard in the field.
ๆนะ
She's got the eyes and ears inside the agency.
Hello, Dad.
อ่ะอย่างแรกต้องมีไพ่
She's also my daughter.
หรือจะใช้
Hello, darling.
ต้องมีไพ่นะครับ อ่ะ
I'm glad you're here.
ใช้การ์ดไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าใช้การ์ดเนี่ย มันไม่ค่อยลื่นนะ มันมันมันมีความแข็ง
What happened?
Doctor Help
มันมีความแข็งนะ พวกการ์ดพวกอะไรนะครับ
You're a manhunt.
อ่ะ อันนี้เป็นไพ่ bicycle นะ
Didn't see that coming.
ถ้าใครมีไพ่พลาสติกก็สามารถทำได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้สวยเท่าไพ่ bicycle นะ เพราะว่าไพ่ bicycle เนี่ยมันก็
Do it.
We have code names. Codename Hawkman and
ค่อนข้างที่จะ
temporary incarceration.
โอเคเลยนะ ครับ bicycle ตัวนี้เนี่ย
My dad made I've activated the code.
แพ็กเกจ bicycle ไม่ใช่อย่างนี้นะอันนี้ผมเอากล่องไพ่พลาสติกมา
I need the dex. Matthew agreed to do it.
แล้วกล่องไพ่แล้วไพ่พลาสติกก็อยู่มาอยู่ในแพ็ค bicycle นะครับ
The name you gave me was the I D code.
นะ ไพ่พลาสติกนะฮะก็ทำได้ แต่ว่าถ้าเราจะฝึกเนี่ยมันจะยากนะ เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยมัน
Not use
มันไม่ค่อยลื่นเท่า bicycle นะ ถ้าใช้ bicycle เนี่ย มันจะ spread ไพ่ออกมาได้สวย นี่นะ
You did get warm yet?
อันนี้คือไพ่พลาสติกนะ
But it was fine.
มันจะ spread ออกมาได้ไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าก็ใช้ฝึกได้ไหมใช้ฝึกได้ครับ
So
ถ้าไม่มีนะ แต่ถ้ามีไพ่กระดาษก็ให้จับตามผมนะนะ โอเค อันนี้ขอใช้ไพ่ bicycle แล้วกันนะครับ
Just here.
อ่ะ อย่างแรกนะ เทคนิคแรกคือเรา ต้องจับไพ่ แบบนี้เท่านั้น
One more thing.
แบบนี้เท่านั้นนะฮะ แบบนี้นะ
How much did Les really know?
จับ
Only what I told him at first.
นิ้วชี้อยู่ตรงนี้นะฮะ
But the next thing I know, he's got around me and offered his services to
นิ้ว กลางนิ้วนางนิ้วก้อย จับแบบนี้นะฮะ
too.
So he knew what was being sent.
นิ้วโป้ง อยู่แบบนี้ครับ นะปึ๊บ
He arranged your transport.
วางลง กับ
You all right?
พื้นหรืออะไรก็ได้ครับ
No, thanks.
ที่
I made my own arrangements.
เป็นระนาบระนาบนะ แล้วก็ ค่อยๆปล่อย ค่อยๆใช้นิ้วชี้เนี่ย ปล่อยออกมาทีละใบ นะครับ นะ
Wasn't tracking.
ทำช้าๆไม่ค่อยได้
He knew something wasn't right. Red flags going up all over the place.
อ่ะ นะ
Marcus
ต้องฝึกไปเรื่อยๆให้มันได้แบบนี้นะครับ
Balance, started Found out he
ถ้าได้แบบนี้แล้วเฟสสองจะไม่ยากครับ
The prototype he were buried it through to escape of them.
เฟส สอง
A salary of five hundred a year plus stock options.
ให้เราทำการ จับไพ่
Tell me you tracked him down.
ใต้
Just like you asked, the plan's in motion as we speak, sir.
เอ่อ ข้างใต้ที่เราสเปซมา จับไพ่ พลิก นะครับ จับไพ่ตั้งขึ้นอะนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ อ่ะ อันนี้สำหรับคนที่เป็นแล้วนะ ก็เฟสสาม อันนี้ผมเพิ่มเติมนะ เฟสสาม เฟสสามมันจะยากกว่า เนี่ยเห็นปะ ต้องทำเฟสแรกกับเฟสสองให้ได้ ถึงจะทำเฟสสามได้โอเคนะ ทำไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เอาใหม่ ฟืบ ทำเฟสแรกได้ เฟสสองไม่ยาก จับไพ่ พลิก อันนี้ทำช้าๆมันอาจจะติดขัดแบบนี้นะ ต้องทำปุ๊บอะไรแบบนี้ ถ้าทำช้าๆมันจะติดขัดนะ แล้วถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะตก ไพ่มันก็จะตก
What do you say?
นะฮะ
It's all good.
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะทำยากนะครับ ช่วงแรกๆนะ
South office.
ถ้าเราฝึกไปนะฮะ
Why don't you
ดังที่ผมได้ทำให้ดูเมื่อกี้ มันจะยาก
Yeah, I trust him.
แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็จะง่ายครับ ปึ๊บ เฟสสาม อ่ะ เฟสสามเนี่ย ถ้าเรา ถ้ามันได้แบบเนี้ย ถ้ามันได้แบบใบเดียว จะใช้ไม่ได้นะครับ ต้องให้มันหลายๆใบหน่อย นะครับ อ่ะ เพราะว่า ถ้าเราจะพลิกไพ่จริงๆเนี่ยคือ ต้องทำเฟสแรกให้ได้ก่อน อ่ะ นะฮะ อันนี้คือเทคนิคนะ โอเคครับ อันนี้คือเทคนิคแรกนะ นะ สำคัญอ่ะที่สำคัญเวลาเราจะฝึก สเปซไพ่ให้มันออกมาสวยงามอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ข้อแรก นะข้อแรก ก็คือต้องทำในที่นุ่ม อ่ะนะทำในที่นุ่มถ้าทำใน พวก พื้น อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเก่งแล้วนะครับก็สามารถทำบนพื้นได้แต่ถ้ายังไม่เก่งให้ทำ บนที่นุ่มๆก่อนนะครับ นะ ประมาณนี้นะฮะ นะ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะ ถ้า ไอ้นี่นะฮะ นะก็คือ ต้อง ฝึกให้เก่งครับถ้าฝึกเก่งแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถสเปซออกมาได้ทีละใบแบบสวยงามนะฮะ ปึ๊บนะฮะ แล้วก็ให้คนดูเนี่ยหยิบไพ่ไปใบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็ จะเป็นสูตร นี่นะสามารถใช้สูตรนี้ในการเล่นมายากลได้นะแต่ถ้าเป็น นักมายากลจริงๆนะครับ ให้ใช้การแฟนไพ่ นะ การแฟนไพ่ นะ แฟนไพ่อ่ะ อันนี้ไพ่เก่าแล้วนะมันอาจจะแฟนไม่สวยแต่ถ้าใช้ไพ่ใหม่มัน จะแฟนสวยนะครับตัวนี้ไพ่เก่า นะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ สอนเทคนิคไพ่สอนกลไพ่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ก็ขอกราบเคารพ จาก หนึ่งสองเก้าสาม SLAYER Thank you.